กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆ จากช่อง nana saradee และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะ สวัสดีค่ะ วันนี้นาจะแนะนำเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะคะ เป็นเครื่องมือในการรวมไฟล์ PDF อย่างง่ายค่ะ ขั้นตอนไม่กี่ขั้นตอนค่ะ ก็คือมีครั้งหนึ่งนะคะ นาจำเป็นต้องรวมไฟล์ PDF เข้าด้วยกัน ซึ่งไม่เคยรวมมาก่อน ก็มาค้นใน Google เลยค่ะ แล้วก็เจอเว็บไซต์นี้ขึ้นมาเป็นการรวมไฟล์ PDF แบบออนไลน์ที่ง่ายมากนะคะ ไม่จำเป็นต้องลงโปรแกรมเลย เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ เราก็เข้ามาที่ Google กันก่อนเลยค่ะ แล้วเราก็พิมพ์คำว่า รวมไฟล์ PDF ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็กด Enter นะคะ อันแรกเลยค่ะ www.ilovepdf.com นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ เข้ามาในนี้นะคะ ใครอยากจะลงชื่อเข้าสู่ระบบหรือลงทะเบียนก็ได้นะคะ แต่เราสามารถรวมไฟล์ PDF ได้โดยไม่จำเป็นต้องลงทะเบียน ไม่จำเป็นต้องลงชื่อเข้าใช้ใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราเพียงคลิกที่ปุ่มนี้นะคะ ปุ่มที่ชื่อว่าเลือกไฟล์ PDF ค่ะ ค่ะ เราก็เลือกไฟล์ PDF ในเครื่องของเรานะคะเดี๋ยวจะหาไฟล์ PDF เป็นไฟล์ตัวอย่างก่อนนะคะสมมุติว่าเราจะรวมไฟล์นะคะไฟล์ PDF สมมุติว่าเราจะรวมไฟล์ 4 ไฟล์นี้เข้าด้วยกันนะคะ 1 2 3 4 เข้าด้วยกัน เราก็ทำการคลิก 1 ไฟล์ แล้วก็กด Ctrl ค้างไว้คลิกไฟล์ที่ 2 ไฟล์ที่ 3 ไฟล์ที่ 4 ค่ะ เมื่อเราคลิกไฟล์ครบทุกไฟล์แล้วนะคะ เราก็ปล่อย Ctrl แล้วเราก็กด Open นะคะ ทีนี้ไฟล์ที่เราเลือกก็จะขึ้นมา ทีนี้ข้อดีของโปรแกรมนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ สมมุติว่าถ้าไฟล์มันไม่เรียงตามที่เราต้องการนะคะ อย่างเช่นน่าจะเอาวท1วท2และวท3เรียงกันแบบนี้นะคะ เราก็คลิกแล้วก็ลากวท1นี้ไปไว้ข้างหน้าวท3ได้เลยค่ะ แล้วก็ลากวท2มาไว้ข้างหน้าวท3จะเรียงไฟล์ยังไงก็เรียงให้ถูกนะคะ เมื่อเราจัดการไฟล์ลำดับไฟล์ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็คลิกที่ปุ่มรวมไฟล์ตรงนี้ได้เลยค่ะ ใช้เวลาเพียงไม่นานนะคะ ระบบนี้ก็จะรวมไฟล์ให้เราเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เมื่อเรารวมไฟล์เรียบร้อยแล้ว เราต้องการนำไฟล์ที่รวมแล้วไปใช้ เราก็คลิกที่ดาวน์โหลด PDF ที่รวมไฟล์แล้วตรงนี้ได้เลยค่ะ เรียบร้อยเห็นไหมคะ นี่คือไฟล์ที่เราดาวน์โหลดได้นะคะ ก็คือไฟล์นี้เรามาลองเปิดกันดูนะคะ เปิดนะคะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เปิด ได้แล้วค่ะ ไฟล์ PDF ที่เรารวมไฟล์กันไว้ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้เป็นประกาศเนาะ มีหลายหน้านะคะ ประกาศ เลื่อนลงมาหาวทนะคะ ไฟล์วทของเรานะคะ โอเค เลื่อนลงมานะคะ เลื่อนมาท้ายสุดนะคะ ท้ายสุดจะเป็นวท3ถูกหรือไม่นะคะ นี่ไง เป็นแบบวท3ที่เราได้รวมไฟล์นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ การรวมไฟล์ PDF ง่ายไหมคะ ถ้าง่ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเนื้อหาดีๆจากทางช่อง nana saradee ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ